ตามกันต่อขบวนการพาเสี่ยแป้งนาโหนดหลบหนีออกจากโรงพยาบาลล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ชุดหนุมานกองปราบเนี่ยไปรวบตัวนายหนอนสุทิวัฒน์ค่ะซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญคนนี้ขับรถนำขบวนพาเสี่ยแป้งหนีล่าสุดไปเจอตัวที่จังหวัดราชบุรีค่ะก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีค่ะ
ไอ้โจ๊กไอ้นอน เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบมีหมายค้น เปิดประตูมาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อย ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไป โจ๊ก ไอ้โจ๊กไอ้นอน ออกมาออกมา
ออกมาโดยดีไหมฮะคุณนุ่นเนี่ย
ออกมาโดยดีสิคะ
อ๋อไม่มียิงสวนไม่มีนะ
อ่ะ ไม่มีค่ะอาวุธครบมือเจ้าหน้าที่จ่อขนาดนี้นะคะนายหนอนสุทิวัฒน์ขุนณรงค์อายุ ยี่สิบแปด ปีเนี่ยก็ค่อยๆเดินออกมาจากบ้านหลังนี้ยกมือขึ้นแต่โดยดีเลยนะคะนี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปรามบุกจับกุมนายหนอนได้นายหนอนคนนี้ก็คือคนขับรถเก๋งสีดำนำขบวนรถของเสี่ยแป้งที่หนีออกจากโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
อ๋อ ครับ
เขาคนนี้นะคะถูกตั้งข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆให้ผู้ถูกคุมขังซึ่งเป็นบุคคลที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุก สิบห้า ปีขึ้นไปหลุดพ้นจากการคุมขังก็คือช่วยผู้ต้องขังที่เป็นโทษสูงเนี่ยหลบหนีออกไปได้นั่นเองนะคะก็ไปจับได้ที่บ้านในตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีคือมีพยานหลักฐานค่ะว่าในหนอนคนนี้เนี่ยนะพาเสี่ยแป้งหนีชัดเจนแล้วพอไปตรวจสอบในห้องก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะคะก็เลยควบคุมตัวไปสอบต่อที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรเมืองราชบุรีค่ะก่อนจะพาไปฝากขังที่สภ.เมืองราชบุรีหนึ่งคืนจากนั้นส่งตัวต่อไปดำเนินคดีที่พื้นที่เกิดเหตุก็คือนครศรีธรรมราช
ครับ อืม
ภรรยาและลูกของนายหนอนเนี่ยก็มายืนรอด้วยนะคะ
ครับ
รอส่งนายหนอนเข้าห้องขังค่ะมีรายงานบอกว่าตอนที่นายหนอนกำลังจะเดินเข้าห้องขังเนี่ยเขาหันไปบอกภรรยาบอกว่าเขาไม่ใช่ลูกน้องเสี่ยแป้งอะ
อ๋อ
ทีนี้ตอนนี้นะตอนนี้ก็คือจับได้เกือบจะครบแล้วตอนนี้หนีอยู่คนเดียวก็คือเสี่ยแป้งที่ยังหลบหนีลอยนวลอยู่
ซึ่งก็หน่วยงานทางการก็บอกว่าน่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะก็อาจจะมีการออกหมายแดงนะประสานทางตำรวจในต่างประเทศเนี่ยติดตามจับกุมต่อไปทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวนี่อีกมุมหนึ่งคือก่อนหน้านี้มันมีรายงานว่าเสี่ยแป้งพอหนีออกมาแล้วเนี่ยน่าจะไปเอาคืนไปล้างแค้นกับเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนนะคะซึ่งบรรยากาศที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีอัยการคนหนึ่งค่ะนำจดหมายข่มขู่ไปแจ้งความที่สภ.เมืองสงขลา
อืม
เขาบอกว่าเขาได้รับจดหมายขู่ฆ่าส่งมาจากลูกน้องของเสี่ยแป้ง ในจดหมายเนี่ยระบุข้อความค่ะว่าให้เอาเงินมาคืนพี่แป้งด้วยเพราะหักหลังทีมงานคนพัทลุงด้วยกันเนี่ยไม่น่าทำแบบนี้เลยระวังเมียและครอบครัวให้ดีจะยิงให้แว่นทะลุตาก่อนจะทิ้งท้ายด้วยการวาดรูปปืนสั้นและคำว่าตายลงวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมด้วยนะคะ
นี่จริงๆคุณนุ่นอ่านสุภาพแล้วนะคุณผู้ชมฮะแต่อย่างที่
เพราะถ้าดูตามข้อความจริงเนี่ยใช้ภาษาพ่อขุนรามอะค่ะ
อ่านะฮะแต่ว่านั่นแหละครับคุณผู้ชมนี่คุณนุ่นอ่านแบบสุภาพอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือพูดง่ายๆฮะว่าก็เป็นจดหมายข่มขู่นั่นแหละครับผม
อ่า ขู่ฆ่าค่ะทั้งตัวอัยการแล้วก็ครอบครัวด้วยอัยการท่านนี้เนี่ยอยู่ที่สำนักงานอัยการภาคเก้านะคะมารักษาการในตำแหน่งอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงสงขลาซึ่งตัวท่านเองเนี่ยเพิ่งย้ายมาจากสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง
อืม
คืออยู่พัทลุงมาก่อนซึ่งเป็นพื้นที่ของเสี่ยแป้งเขา
ครับ
นะคะอัยการท่านนี้กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะก็เลยมาแจ้งความที่สภ.เมืองสงขลาก่อนตัวท่านเองยืนยันว่าไม่รู้จักเสี่ยแป้งมาก่อนนะคะ
ครับผมอ่ะคุณผู้ชมก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าเรื่องของจดหมายขู่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับตรงนี้
อืม